หมู่บ้านยั่งยืนนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บ้านหันหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับ มุ่งเข้มแข็ง แข่งได้ให้เลิกฟื้น มุ่งยั่งยืนคืนสุข ทุกแห่งหน มุ่งถาวรสอนงานการพึ่งตน มุ่งปวงชน พ้นทุกข์ สุขหัวใจนะครับ โครงการธนาคารผลผลิตการเกษตรด้านการประมง ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหนึ่ง แหล่งน้ำหนองยีเลิงพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ไร่ หมู่หนึ่ง หมู่สี่ หมู่ห้า บ้านหัน ตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ โดยสำนักงานประมงจังหวัดชัยภูมิ และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำจืดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องขี่รถชมบรรยากาศรอบหนองอีเลิง หนองอีเลิงพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ เป็นหนองน้ำสาธารณะนะครับ ร่วมกันระหว่างหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่เป็นจุดนะครับ จุดสูบน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ โอ้ เจอเจ้าถิ่นพี่น้องเจ้าถิ่น โอ้ยคุณน่ะเอา นี่เป็นประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำที่น้ำมาจากภูขีพี่น้อง นะครับ บางปีน้ำมันก็ มากนะครับ มันก็ไหลนะครับ มันก็ไหลลงช่องนี้นะครับ เป็นน้ำมาจาก ภูขีนะครับ ไหลลงเข้าสู่หนองอีเลิงแต่ปีนี้ น้ำบ่มากพี่น้อง น้ำน้ำบ่หลายก็เลยนะครับ น้ำจากจุดนี้ก็เลย มาจากภูขีเลยบ่มีปีนี้พี่น้องนะครับแล้ง บรรยากาศโดยรอบหนองอีเลิงนะครับตำบล บ้านหันอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ คาดเอาไว้ว่า วันที่สิบห้า พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับน่าจะมีงาน ลอยกระทงนะครับน่าจะจัดอยู่จุดนี้แหละพี่น้องนะครับ น่าจะจัด ลอยกระทงนะครับลอยกระทงปีนี้นะครับตรงกับวัน ที่ สิบห้าพฤศจิกายนสองห้า หกเจ็ดครับพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับหลังจาก ลอยกระทงแล้วก็จะได้ลงเกี่ยวเข่านะครับ เมื่อกี้ถามเสียแขกเจ้าของรถเกี่ยวเบิ้งนะครับ เก้าสาม จี คูโบต้า เก้าสาม จี เบิ้ง ไปเขากกหกเตี้ยหรือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะพี่น้องน่าน่าจะได้เกี่ยวประมาณวันที่แปด นะครับแล้วก็หอมมะลินะครับน่าจะลงเกี่ยวได้วันที่สิบสองนะพี่น้องนะครับสิบสอง นะครับ เดี๋ยวก็ถาเบิ้งนะครับว่าน่าจะได้ลงเกี่ยวช่วงใดยังใดนะครับที่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับช่วงฤดูเกี่ยวข้าว นะครับ ข้าวเหนียว นะครับกกหกเตี้ยน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดน่าจะได้เกี่ยวก่อนอยู่นะครับ ได้เกี่ยวก่อนอยู่นะครับ นี่เป็นป้าย พี่น้องโครงการศูนย์บริการเกษตรกรเคลื่อนที่งานขุดลอกหนองอีเลิง นะครับ รัฐบาลสร้างมอบให้ราษฎร ท่านพี่น้องตำบลบ้านหันนะครับสมัยก่อน นะครับแต่ก่อนเป็นสามสี่สาน้อยพี่น้องนี่นะครับ ที่นี่มีการพัฒนานะครับ ก็เลยปรับให้เป็นพื้น นะครับ เป็นหนองน้ำ นะครับเป็นหนองเดียวกันเบิดนะครับ เบิดทั้งแปลงนะครับ พื้นที่ สี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ สี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีพี่น้องเขามาเฮ็ด แปลงผักนะครับเนี่ยพี่น้องเริ่มขุดแปลงผักกันแล้วครับเนี่ย นะครับพี่น้องเขาเริ่มมาขุดแปลงผัก ปลูกผักในฤดูหนาวนะพี่น้องนี่นะครับนี่เริ่มเริ่มแล้วพี่น้องนี่เริ่มเริ่มขุดแปลงผักนี่ นะครับ เตาเผาถ่านพี่น้องนะครับ เตาเผาถ่านระบบดั้งเดิมระบบเก่าพี่น้องเอาแกบพี่นี่นะครับแกบ นะครับนี่ พื้นที่โดยรอบหนองอีเลิงนะครับ หนองน้ำสาธารณะพื้นที่ สี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ ประวัติหนองอีเลิงที่เพิ่นเว้าให้ฟังก็สมัยก่อน นะครับ วัด นะครับ วัดที่ใช้ นะครับ ประโยชน์ ร่วมกันก็จะเป็นวัดสะพานยาวพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ ตอนนี้อยู่ในความดูแลของหมู่ที่แปดนะครับ ตำบลบ้านหันอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ เป็นวัดเริ่มต้นวัดเก่าแก่นะครับ นะครับ สมัยก่อนก็จะมี การเดินทางนะครับ ไปทำบุญพี่น้องหมู่นี้มันเป็นเป็นหนองน้ำนี่ นะครับ เวลาเวลาไปก็เลย มันไปยากก็เลยเฮ็ดเฮ็ดสะพานข้ามหนองน้ำตรงนี้ไปพี่น้องนะครับหนองน้ำตรงนี้ไป ปรากฏว่าสะพานน่ะมันยาวหลายพี่น้องนะครับ มันยาวหลายนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าตามสะพานยาวนี่แหละพี่น้องนะครับนี่นะครับ ประวัติ ส่วนหนองอีเลิงนี่ก็ได้ยินข่าว นะครับ ที่เล่าต่อๆกันมากับเรื่อง นะครับ มันมี เด็กเด็กผู้หญิง นะครับ มาตกน้ำ เสียชีวิตอยู่บริเวณหนองน้ำนี่แหละพี่น้องนะครับ ชาวบ้านก็เลยนะครับ เด็กน้อยก็นั่นซื้อซื้อเลี้ยงหน่อยพี่น้องนะครับ ซื้อเลี้ยง นี่ตามประวัติที่เพื่อนเว้าต่อๆกันมาได้พี่น้องนะครับ มีเด็กน้อยซื้อเลี้ยงสันพี่น้องมาตกน้ำตายอยู่หนองน้ำ นะครับ แห่ง แห่งนี้แหละพี่น้องนะครับ ก็เลยเอื้อนชื่อว่าหนองอีเลิงท่านพี่น้อง สมัยก่อนคำว่าอีเนี่ยเอื้อนกันอีเอื้อนบักนี่แหละพี่น้องนะเอื้อนนะครับ ผู้หญิงก็เอื้อนอีผู้ชายก็เอื้อนบักนะครับ เนี่ยก็เลย นะครับเอื้อนชื่อว่าเป็น หนองอีเลิงพี่น้อง เนื่องจากมี นะครับ มีเด็กน้อยผู้หญิงตกน้ำตายพี่น้องนะครับ ตกน้ำตายนะครับชื่อเลิงนะครับ ชาวบ้านก็เลยเอื้อนหนองอีเลิง สืบทอดกันมานะครับ พี่น้องนะครับ นี่คือ บรรยากาศโดยรอบของนะครับหนองอีเลิงหลังจากที่ นะครับ ได้มีการ พัฒนาร่วมกันนะพี่น้องครับนี่นะครับจิตอาสา เอาบัวขึ้นจากนะครับหนองน้ำไม่ได้เอาออกจากน้ำนะพี่น้องก็คือเกี่ยวนะครับ นะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ จากหลายภาคส่วนนี่แหละพี่น้องนะครับนี่เกี่ยวใบบัวให้มันลอยขึ้นแล้วก็มันก็สิเน่าเปื่อย นะครับโดยธรรมชาติเป็นอาหารปลาไปในตัวพี่น้องนี่นะครับ เป็นอาหารปลา แล้วก็มีโครงการ ประมงมือบ้านที่พี่น้องนะครับ ของกรมประมงนะครับ ของกรมประมงนะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศโดยรอบของหนองอีเลิง อากาศดีพี่น้องนะครับในผู้ใดที่ ผ่านไปผ่านมาอยากจะมานะครับ ออกกำลังกายพี่น้องครับนี่นะครับ ก็ตอนเย็นกับตอนเช้านะครับนามาวิ่งออกกำลังกายอยู่พี่น้องครับนี่นะครับ นามาวิ่งออกกำลังกายอยู่นะครับนี่ นะครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูทอดกฐินครับพี่น้องนะครับกฐินก็จะทอดระหว่าง นะครับ ช่วง ช่วงออกพรรษานะครับไปจนถึงลอยกระทงนะครับ มีเวลาอยู่สามสิบวันนะครับสามสิบวัน นะครับช่วงนี้เป็นฤดูทอดกฐินนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อโฮมของนะครับกฐินหมู่ที่ห้านะครับตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับมื้อนี้โฮมพี่น้องนะครับโฮมโฮมในความหมายก็คือ นะครับก็เปิดก็เป็นมื้อที่เฮาร่วมกันไปทำบุญนะพี่น้องนะครับร่วมกันไปทำบุญ แล้วก็มื้ออื่นนะครับพรุ่งนี้ ก็จะเป็นมื้อทอดกฐินนะครับ ที่ วัดป่าบุพนิมิตรสถิตธรรมนะครับ พี่น้องนะครับ มื้ออื่นของ นะครับทอดกฐินของหมู่ที่ห้านะครับมื้อ นะครับมื้ออื่นก็จะเป็นมื้อโฮมของกฐินนะครับ หมู่ที่หนึ่งกับหมู่ที่สี่ นะครับตำบลบ้านหันอำเภอ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ นะครับเป็นฤดูทอดกฐินพี่น้องนะครับนะครับ ทอดกฐินนะครับ ทอดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนลอยกระทงนะครับลอยกระทงแล้วก็จะได้ลงเกี่ยวเข่านะครับ พี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ